สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่นะ Tengen Toppa Gurren Lagann นะครับ อภินิหารหุ่นทะลวงสวรรค์กูเรนรากันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู gameplay ของเกมนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็มารีหาตัวละครสักหน่อยนะครับ มี tier list ให้ด้วยนะ จะบอกว่าเพลงนี่แบบมันมากตรงนี้เราสามารถข้ามเนื้อเรื่องได้นะ ตัวเกมจะมีคำอธิบายภาษาไทยนะครับ
神の。
เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของชิมอนนะ กับลูกพี่คามินะนะครับ ที่สมัยยังอยู่ในหมู่บ้านอะไรไม่รู้ใต้โลกนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาบนโลก
いいかシモン、
ตรงนี้ก็สามารถดูเรื่องราวไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูอนิเมะนะ
お前のドリルであの天井をぶち抜くんだ。あいつをぶち壊した先に地上がある。
มีปวดตับนิดหน่อย
上だ。
ในช่วง
このデカ面は地上から。
กลางๆ ก็จะมีกันเมงไอ้เจ้าหน้าหมานี่ตกลงมานะครับ ในหมู่บ้านใต้ดินนี่แหละ แล้วก็เป็นช่วงที่ เจอกับหุ่น ลากันกูเรนดิหุ่นกูเรน
ラガンインパクト。
ก็จะผ่านเนื้อเรื่องไปนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา บนพื้นโลกแล้ว มีกันเมงมาอีก2เครื่อง หัวโตมาเลย
死んじゃうよ、本当に。
โอ้ยมันตีแรงอ่ะ
怖いよ、兄貴。
อ๋อ มีพวกโยโกะมาช่วยใช่ไหม กับดายากะ สำหรับเกมนะครับ มันจะเป็นแนว Idle มีด่านให้เราผจญภัยนะครับ
よし、試してみるさ。
เกลียวทะลวง เรียบร้อย
もう大丈夫だ。
ได้หุ่นมาใหม่นะครับ เป็นเศษหุ่นของไดยาเกะซานะ ตัวปืน รู้สึกว่าไดยาเกะซานี่ ถ้าในการ์ตูนต้นๆนี้ไม่ใช่โยโกะขับนะ แต่ว่าในเกมนี้เขาให้โยโกะขับมาเลย ตรงนี้มีการจัดทีมนะครับ เนี่ยมันจะมีบอกนะเรื่องธาตุนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลงธาตุเดียวกันได้ buff แต่ ตัว tier list ที่มันต้องมีอ่ะ คือไอ้ตัว
行くわよ。
หน้าปัตตภีอ่ะ ตัวที่เป็น4จตุรเทพนะครับ ตัวแท้งคือถ้ามีนี่คือเล่น
試してみるさ。
PVE สบาย
任せて。
PVP สบายเลย อ่ะ รับของได้ตัวใหม่อีกแล้วราชาชีตัน มาอัพพลังดีกว่า ก็สำหรับเกมนี้มันเล่นง่ายนะมีภาษาไทยบอกหมดนะครับ แล้วก็ตัวละครจะมี อยู่แค่เก่งๆอยู่มาแค่ไม่กี่ตัวนะ คือถ้าได้มาก็คือเก่งเลย นะแล้วก็เน้นเรื่องการ อัพดาวนะครับแล้วก็ผ่านด่านฟาร์มไปเรื่อยๆ ไปลุยต่อ จัดทีมลงเพิ่มนะ ลงไปเรียบร้อยแล้วราชาชีตัน ตรงข้างล่างนี่มันจะมีบอกลำดับการออกโจมตีด้วยนะ ไล่ไปตามนี้เลยนะครับของเราตี3ตัวก่อนแล้วศัตรูค่อยตี อ้าวตายก่อนซะแล้ว
もう大丈夫だから。
ตรงนี้จะเป็นโหมดที่เราไปยึดพื้นที่นะครับก็จะปลดตามเลเวลของเรา แล้วก็มันจะสามารถ เก็บของที่เราจะฟาร์มอัตโนมัติได้นะ โอ้กดดูกันเมงได้ด้วยคือกดค้างแล้วก็ดูพลังนะครับ หัวปลา มี skill ยั่วยุกันเมงปลา ตรงนี้เป็นคุณสมบัตินะไฟชนะลมลมชนะดินนะครับดินชนะน้ำแล้วก็น้ำชนะไฟนะครับส่วน สีม่วงนะจักรวาลนะครับไม่มีได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบตัวไหนนะครับ ส่งไดยาเกซาลงไปข้างหลัง
行くわよ。
เพราะว่ามันเป็นตัวยิงต้องอยู่แถว3นะ เร่ง speed ได้
試してみるさ。任せて。させない。
ข้างบนมีสารานุกรมด้วย ดูเรื่องข้อมูลของการเมงต่างๆนะครับแล้วก็การต่อสู้อะไรแบบนี้การตั้งค่ายกลนะครับ ลุยต่อ ตรงนี้จะมีอธิบายคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับเนี่ยถ้าเป็นการเมงธาตุเดียวกันนะ3ตัวนะครับก็จะได้โบนัส 10% ทั้งเลือดแล้วก็โจมตีถ้า3ตัวกับ2ตัวที่เป็นธาตุเดียวกันนะก็จะเพิ่มเป็น 15% นะครับ เดี๋ยวค่อยกดดูต่อ โอเคมาถึงการสุ่มกาชาฟรี1ครั้งก่อน จงเชื่อมั่นในตัวฉันที่เชื่อมั่นในตัวนาย มีกูเลนใหญ่ด้วยเมื่อกี้ ปรืบ สว่านสไปรัล โอ้สีม่วง ก็ได้เป็นกูเรนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีพวกของที่แบบเวลาเราผ่านเงื่อนไขก็จะได้รับของ อัพเลเวลก่อน ทุกๆ10เลเวลนะถ้าตาม แนว Idle นะครับมันก็จะมีพวกแบบต้องหาใบแคปล็อกนะครับ มาปลดขีดจำกัดของเลเวลนะ เพิ่มขึ้นประมาณนี้เลย แล้วก็พอเราปลดไปปุ๊บ skill มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการอัพดาวก็คือกินตัวซ้ำนั่นเองตามสไตล์ Idle เลย ไปตั้งค่ายเพิ่ม นี่ไงคุณสมบัติเมื่อกี้เราบอกไปถึงอันที่2ต่อไปถ้าเหมือนกัน4ตัวก็ได้15 15เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดเป็นธาตุเดียวกัน5ตัวได้20 20นะครับ อ๋อนี้20 20แล้วก็ อันนี้ต้องคนละธาตุกันคนละธาตุกันได้20 20แล้วก็ถ้าธาตุเดียวกันได้25 25
よし。
แต่ถ้าธาตุเดียวกันเวลาลงไปถ้าเกิดเจอทีมที่แบบ ธาตุที่เราแพ้ทางนี่ก็จะเหนื่อยๆหน่อย
まるで歯応えがねえな。
เมื่อกี้ได้อะไรมา เอามาอัพให้ไดยาเกซานะครับ อ๋อจะเป็นการพวกแบบคล้ายๆเกมที่แบบสวมใส่อุปกรณ์ ตีบวกได้ด้วย อันนี้ระบบที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ลุยต่อเนื่อง
行くわよ。
ไอ้นี่มัน <laughs> ไอ้ตัวนี้ ของจริงนี่นะ รู้สึกจะเป็นกูเลนก่อนที่จะถูกยึดใช่ไหม กดดูอีกทีดิ กดดูไม่ขึ้น
行くわよ。任せて。任せて。
การ์ตูนเรื่องนี้นี่แบบนานแล้วนะจนจำไม่ได้ว่าตัวไหนกูเลนตัวไหนลากันแล้วเนี่ยคือมันต้องเป็นสองตัวนั่นแหละแล้วก็มารวมกัน ตรงนี้ก็จะมีระบบ quest รายวันด้วยนะครับเป็น Daily Quest นะที่เราต้องทำทุกวันนะครับต้องทำให้ครบ แล้วก็จะมาเปิดของตรงนี้ได้ ของที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเศษชิ้นส่วนนะครับ เศษกันเมง3ดาวนะ มีเศษกูเลนตัวนี้กูเลนตัวนี้ลากันโอเค รวมกันก็จะเป็นกูเลนลากัน ลุยด่าน1-9ต่อ
行くわよ。
ไปเลยลากัน โอกลายเป็นไดยาเกซา ยิงดีกว่าเพื่อน ก็ถือว่าเล่นนานเหมือนกันนะกว่าจะได้ สุ่มนะครับแล้วก็การ reset ID เนี่ยต้องไปทำการลบออกลบ cache ในเครื่องออกนะครับ ถ้าเล่นในพวกโปรแกรมจำลองก็จะง่ายหน่อย เพราะว่ามันจะไวแล้วก็ทำได้หลายจอนะครับ แต่ถ้าเล่นในมือถือก็จะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะมันต้องแบบโหลดเน็ตมือถืออีกเนอะ ยกเว้นใครจะต่อ Wi-Fi บ้านนะก็จะไวหน่อย อ่ะจบบทที่1นะครับนี่น่าจะได้สุ่มแล้วแหละมากดรับนะครับ นี่ไงได้สว่านมา10อัน ทีนี้ก็ไปอัญเชิญได้นะครับ หุ่นที่เราต้องการนะครับ มันคือตัวหน้าใหญ่แต่มันยังไม่โผล่มาตรงนี้ ตอนนี้เรากดดูอะไรไม่ได้เลยนอกจากกดไป ไปเลยทะลวงสวรรค์ด้วยสว่าน พลังแห่งสไปรัล จึ๊บ เฮ้ยมีสีทองแล้วมันต้องมีอยู่แล้วเปล่า หนึ่งทอง ได้ Gurren Lagann นะครับ นี่ตัวไฟฮะ แล้วก็ทอสึ โทรราชแฝด นายพลดุดัน ชิโด ไอเซอร์นะ โอเค ยืนยัน เมื่อกี้คือการให้ดาวนะครับถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมไปให้ดาวเขาด้วย อ๋อพวกการเมืองที่ได้ต่ำกว่า3ดาวนะครับก็สามารถเอามา ถอดถอนได้หมดนะครับน่าจะได้เป็นพวกเศษชิ้นส่วนนี่ไง นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้น่าจะไปแลกในร้านค้าได้ ขอกดดูอย่างอื่นได้ไหมกดดูอย่างอื่นได้แล้วตรงนี้มีเพชรอีกนะครับ แล้วก็ข้างบนนี่ เป็นภาพโปรไฟล์นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์กรอบแชทนะครับฉายาเราได้แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มี ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เข้าไปดูตรงเหตุการณ์สิ มีของอะไรให้รับอีกบ้าง ก็จะมีเท่านี้นะ มาลุยด่านต่ออีกสักนิด เผื่อมันจะจัดอะไรเพิ่มขึ้นได้อีก ส่งลงไป Gurren Lagann ลากันนี่เอาไว้ข้างหลังได้ไหม โอเค จู่โจมยังไม่ได้อัพเลเวลเลย Gurren Lagann แล้วมันจะเท่ได้ยังไง
任せて。
เลเวล1โอ้ยก็ยังตีแรงอยู่นะเลเวล1
させない。
ตรงนี้นะครับก็จะมีโหมดของ story เรื่องราวเพิ่มขึ้นมานะครับ พอเล่นบทที่2-1จบแล้วเนี่ย
壁もなければ天井もない。こここそが男の世界。
นี่แน่ ท่าทะลวงของลากัน อันนี้ลาการเลเวล53เลยเนี่ย มีหน้าแรงนะดู
決めたぜ。
เอาล่ะเจอตัวบอสแล้ว ไอ้เจ้านี่คือตัวอะไรเอนกิหรือเปล่า
甘い。
โอ้มีท่า combo อย่างนี้ด้วย รวมร่างเป็นกูเรนลากันแล้วก็สวรรค์ อันใหญ่เพิ่ม
右足だけは達者なようだな。
อ่ะหมดในเรื่องกำลังจะจบแล้ว นี่สว่านยักษ์ เรียบร้อย
やろうと。
จบเนื้อเรื่องแล้ว ได้รับของนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่อง ของบทถัดไปออกมาอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของออกรบนี่ก็จะอยู่ตรงด้านล่างเนาะ โอเคตรงนี้จะเป็นแพ็คเติมเงินเริ่มต้นนะครับ ก็ถ้าเกิดเติมเนี่ย ของวันที่1ได้เอนกิใช่ไหมวันที่2ได้พวกอุปกรณ์นะครับแล้วก็วันที่3ได้อุปกรณ์อีก มี แก่นรวมพลังเครื่องขับปืนลำแสงรวมพลัง แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านค้า แบบที่เติมแพ็คมือใหม่แต่ว่าอันนี้ต้องเติม เป็นเหมือน step ใช่ไหมเติม40 70 200แล้วก็300นะครับมี เศษตัวไอ้นี่ด้วยการเมง5ดาวนะครับก็สามารถเลือกได้ตัวนี้ใบหน้าปัตตภีตัวแทงนะครับคือเป็นตัวที่ต้องมีถ้าเกิดมียิ่งเลเวลเยอะนะครับยิ่งถึกยิ่งทำให้เล่นง่าย นะครับถือว่าเป็นตัว top tier SS ส่วน tier list เนี่ยก็เดี๋ยวตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้ดู โอเค เอ้ยกูเลนใหญ่อย่างเท่ แล้วก็ไดกันซัน จริงๆไดกันซันกับกูเลนใหญ่คือตัวเดียวกันนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าไดกันซันมันจะอยู่ฝั่งศัตรูแล้วก็สุดท้ายก็โดนยึด โดนพวกคามินะนี่แหละยึดมา <laughs> เอามาทำเป็นกูเลนใหญ่ อ่ะก็สำหรับตรงด้านล่างนี้นะครับ จะมีกิจกรรมเปิดเซิร์ฟนะ เล่น 7 วันนะครับทำเงื่อนไขให้ครบ 60 นะครับ น่าจะอ๋อมี 8 วันแฮะ นะตรงนี้ก็จะได้รับไอ้เจ้านี่ Gurren Lagann นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสุ่มได้ Gurren Lagann ยังไม่เอาก็ได้นะรีไปก็ได้นะครับ เอาไว้หาตัวอื่น น่าจะดีกว่า <laughs> นะหาตัวที่เป็น tier ต้นๆดีกว่านะส่วน Gurren Lagann เดี๋ยวมาเก็บฟรีเอาตรงนี้ดีกว่านะครับ อ่ะก็เดี๋ยวทีนี้มาดูตู้กาชานะครับ อ่ะก็ในส่วนตู้กาชานะครับ ตู้ที่เราได้สุ่มตอนแรก1 multi นะครับ10 roll นั่นน่ะ พยายามสุ่มให้ได้ตัว หน้าปฐพีนะครับ ตัวนี้ นะ ผู้พิทักษ์5ดาวนะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้มันโหดสุดนะแล้วตัวที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเน้นเรื่องการเติมเงินหรือว่าเล่นกิจกรรมเอาก็ได้ แต่ตัวนี้มันจะเป็นต้องมีนะครับแล้วก็ถ้าได้มาแล้วเนี่ย ก็มาเล่นกิจกรรม 7 วันนะครับ ให้ได้เงื่อนไขครบก็จะได้ตัว Gurren Lagann นะครับ แล้วก็เติมเงินครั้งแรกนะครับ เติมเงินครั้งแรกก็จะได้เอนกิเนาะ ที่เหลือก็ต้องไปหาจากพวกการเล่น mission หรือว่าหาพวกตัวสว่านมาสุ่มเอาแล้วล่ะ เดี๋ยวกดดูไอ้ตรงเติมเงินครั้งแรกก่อน นี่ไง อันนี้จะเป็นเอนกินะครับ กดดูได้ไหม นี่ไง ตัวนี้ตัวเผาไหม้นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งเหมือนกัน แต่ว่าสู้ไอ้ตัวหน้าปฐพีไม่ได้ เอาหน้าปฐพีมาก่อนแล้วก็มาเอาเอนกิตรงนี้ นะ อย่างน้อยก็มี 3 ตัวแล้วแล้วที่เหลือเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ ก็จะมี พอเล่น2ที่2ครบก็จะปลดล็อกผ่านด่านตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีฟาร์มเศษฟาร์มอะไรต่อด้วยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ